กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ งวดวันที่16ตุลา64นะครับทะเลแหวกนะครับ ทะเลแหวกนะครับ ให้มานะครับงวดนี้ทะเลแหวกให้มานะครับให้หลัก1หลัก3หลัก1บนนะครับเด่น1วิ่ง1ลูด1เลยนะครับ1 1 1 5 1 8 1 1 1 5 1 8 3ตัวบนนะครับ5 1 1 3 1 8 5 1 1 3 1 8ล่างนะครับ ให้หลัก4หลัก6นะครับเด่น4วิ่ง4ลูด4เลยนะครับ4 2 4 3 4 4 4 5 4 2 4 3 4 4 4 5นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับทะเลแหวกนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่16ตุลา64นะครับ คู่รักนะครับ คู่รักนะครับ ชุดเด่นนะครับ ให้หลัก4หลัก6นะครับเด่น4รอง6นะครับ3ตัวให้มานะครับ6 4 4 8 6 4 6 4 4 8 6 4 2ตัวบนนะครับ4 4 4 8 6 4 6 8 4 4 4 8 6 4 6 8นะครับ ชุดเด่นเลขท้าย2ตัวนะครับเด่นให้หลัก3รองให้หลัก9นะครับ3 1 3 5 3 1 3 5 9 1 9 5 9 1 9 5นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคู่หลักนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ16ตุลา64นี้นะครับ งวดวันที่16ตุลา64นะครับพิชิตชัยนะครับ พิชิตชัยนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเด่นให้หลัก6รองให้หลัก2หลักร้อยนะครับหลักร้อยให้หลัก5หลัก10ให้หลัก7หลักหน่วยให้หลัก9หลัก5หลัก7หลัก9หลัก5หลัก7หลัก9เด่นให้หลัก6รองให้หลัก2นะครับพิชิตชัยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับพิชิตชัยนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับลำลำรวยๆเฮงๆมันๆทุกท่านทุกวัยทุกคนงวดนี้ปลดหนี้ปลดสินนะครับกราบสวัสดีครับ